จำได้เมนูผมดูเมนูมาแล้วครับใน
อ๋อ
ห้อง
ให้จดเลยใช่ไหม
อ่าครับ ผมเอา ทะเลผัดผงกะหรี่
ค่ะ
ส้มตำปูปลา แล้ว สลัดกุ้ง
สลัดกุ้งชุบ
ใช่ครับ แล้วข้าวผัด ทะเลมีไหมครับ
นี่ค่ะ
ครับอาจจะพอใช่ไหม
พอค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
โอ้จำเก่งมาก
เอาหอยนางรมสดๆสามจานครับ
กุ้งมันทอด
โอ้กุ้งมันทอด
อ๋ออร่อย
อ๋อ
ลูกไข่ตุ๋นไหม ไข่ตุ๋นทะเลครับ ปลาปลาผัดฉ่า
อยากกุ้ง
อ๋อ
กุ้ง
หรือกุ้งแช่น้ำปลาไหมกุ้งสด
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา
อ๋อเอาอันนี้
ครับเอาอะหมูช่ำหวังหนึ่ง แล้ว
ผัดไทยเส้นจาน หนึ่ง
แล้วกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งชุน
กุ้งชุบแป้งทอด
แป้งทอดครับหนึ่งครับแล้วเราจะต้องกินข้าวสวยด้วย ใหญ่ๆครับเร็วส้มตำปูปลาเร็วผักกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับ
หมูสับไหม
ใช่
เร็วข้าวผัดไหมอ่าข้าวขาหมูแบบนี้ โอ้น่ากินผมเอาข้าวขาหมูครับ
ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กมีไหม
มีค่ะเป็นก็มีก๋วยเตี๋ยวขาหมู
ขาหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะคะ
ครับโอเคครับโอเคครับอ่าเอาเส้นบะหมี่ครับ
โอ้เหมือนกันครับ
มีแห้งกับน้ำ
แห้งหนึ่ง ไม่แห้งหนึ่งครับอยากกินทะเลเยอะๆมีมีปูไหมครับปู
ปูมีครับ
ปูนิ่มเยอะๆ
ปูนิ่มครับมีครับปูนิ่มทอดกระเทียมปูนิ่มผัดพริกไทยดำปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ไข่ดำ
ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ
อ๋อผัดพริกไทยดำอ๋อเอาครับกุ้งย่าง
กุ้งเผา
กุ้งเผาเร็วข้าวหมูย่างครับ
ข้าวหมูย่างครับ
โอ้อยากกินแกงส้ม
โอเคนะ
แล้วก็อีกเมนูก็คือจะเป็นหมูของเตาถ่านนะคะ
โอ้อาจจะพี่จงชอบ
นี่
เร็ว โทษโทษมันมัน
ทอดทอดมันค่ะ
ทอดมัน
ทอดมันปลา
ก็จริงๆทอดมัน อันนี้นักกินไหมหอยนางรม
เอาหอยนางรม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหอยนางรมตัวเล็กๆนะคะ
อ๋อครับ แนะนำยำอะไรนะครับ
ค่ะยำกุ้งเคยค่ะ
เอาครับ
ได้ค่ะยำกุ้งเคยหนึ่งที่ค่ะ
หา เอาค่ะ
ได้ค่ะ
ทอดมันกุ้ง มีซุปไส้ปูมีไหมครับ
ปูไข่แกงส้มแบบนี้ค่ะจะเผ็ด
ไข่แกงส้ม
ชอบ
อ๋อเอาครับผมเอาเนื้อผัดน้ำปะมะมันหอยครับ
เนื้อผัดน้ำมันหอยราดข้าว
ส้มตำปูปลา
เร็วเอาอันนี้ค่ะอันนี้หมูหมูหรอคะ
หมูพริกไทยดำค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
เจนกินอะไร
กิน
อันนี้ผักเผ็ดเนื้อ นองไหล
ลงลง
โอ้หนึ่งครับ อ๋ออันนี้เหรอปู ปูนิ่มผัดพงกาลีอ่ากาลี
ปะพงคอรี
อ่านิ่มๆแปลว่านุ่ม
ใช่เหมือนกันนิ่มนิ่มนุ่มนุ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนุ่มนิ่มนิ่มเป็น
ครับ
เหมือนกัน ส้มตำมีไหม
ส้มตำ ส้มตำมีก็อ่ะ
อ๋อ ส้มตำอะไรพี่จ๊
ตำไทยไหมคะ
อยากกินปูปลาใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จองชอบส้มตำไทยใช่ไหม
ชอบเหมือนกันอ๋อทุกอย่างโอเคส้มตำปลาปลา
ได้ค่ะ
เร็วข้าวผัด หมูค่ะหนึ่งค่ะ
จานเล็กหรือจานใหญ่ดีคะ
จานเล็กหนึ่งแล้วข้าวผัดไข่หนึ่งครับไข่เจียวข้าวผัดไข่เจียวครับ
เร็วไข่ดาว สองฟอง
ครับเร็วข้าวซอยหนึ่งครับ
ขอโทษ
อ่ะไข่เจียวแบบนี้ไหมตอนเช้า
ได้นะ
ไข่เจียว
แต่หมูไหม
ครับไข่เจียวหมูสับ
หมูสับ
อ๋อจานใหญ่เกียนด้วยกันอ๋อมีมีหมูทอดแบบนี้ไหมครับ
มีมีค่ะหมูทอดหมูทอดกระเทียม
หมูทอดกระเทียมชอบครับ
มี
ที่นี่มีต้มมีไหม
ต้มยำอ๋อข้าวต้มมีค่ะ
ข้าวต้ม
โอ้
ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมู
อ่าผัดกะเพราหมูสับเผ็ดเผ็ดมากๆหนึ่งเผ็ดปกติหนึ่งเร็วจานละไข่ดาวสองฟองไม่สุกครับ
โอเคครับ
เร็วส้มตำปูปลาครับเผ็ดเฉยๆครับ
เผ็ดเฉยๆเนาะครับผมได้ครับ
โอเคครับ
เก่งมาก
หมูป่า นี่คือ
ปลาดุก
ปลาดุก คั่วกลิ้ง
โอ้อันนี้อันนี้
อ่า
พะโล้
พะโล้ใช่ไข่พะโล้
พะโล้ไหมครับอุ้ยแกงไตปลา
โอ้แกงไตปลาโอ้แกงไตปลา
แกงไตปลาหนึ่งพะโล้หนึ่งค่ะ
พะโล้สอง
พะโล้สองเลยค่ะ
จริงๆเวลาคิดแกงไตปลาน้ำลายไหล โอ้โห ตรงนี้เอาปลาทูอร่อยครับเอาหนึ่งด้วยครับอันนี้หมูแดง แล้วอันนี้ ไก่ ข้าวเหนียวไก่อันนี้ว่าหอม ว่าแดง อืม
อืม อืม
อืม ที่นี่มีแกงไตปลาไหมครับ
มีค่ะเอาแกงไตปลาใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วแกงส้ม
ปลาช่อนปลาโปงปลาหมอปลาดุก
ครับเอาแกงส้มปลาดุกครับเอาคั่วเกลือเอาเอาคั่วเกลือหนึ่งแล้วข้าวซอย สามจานอ่าอ่าครับ ข้าวผัด ผักกะเพรา
อาจารย์
พริกพริกเก่ง
ผัดซีอิ๊ว
มีรัดหน้าหมูด้วย
โอ้เอารัดหน้ามือหนึ่ง
หนึ่ง
รัดหน้า
แล้ว ข้าวผัดกะเพรา หมูสับ
หมูสับ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
ไข่ดาวไม่สุก
ไข่ดาวไม่สุก
สองฟองครับ อ๋อมีมีแกงส้ม
แกงส้ม
ปลา
ปลา
แล้วมีอันนี้ไหมครับมี แกงไตปลา
มี
อ่าเอาเผ็ดๆมากๆครับ
ได้ได้
ครับแล้วข้าวสวยหนึ่งเอานี่ด้วยครับนี่กุ้งทอด อยากรู้มีอะไร
เลือก ผมชอบทุกอย่างได้
คาโบนาร่าพิซซ่าแต่มีไข่ด้วย
ไข่ดาว มีเนาะ
ไม่สุก
อยากลงไหม
ได้
โอเคอันนี้ อยากกินผักกะเพราไหม
อืม อันนี้ผักกะเพราเนื้อ
ผักบุ้งไฟแดง
โอ้ทีนะก็หมูหมูกรอบ
โอ้ น่ากิน
ไก่ย่างหนึ่ง
ไส้วัว
ไส้วัวหนึ่งเร็วไส้กรอกอีสานมีด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมีครับย่างรวมก็ได้มีไส้ย่างไส้วัว หมูย่างรวมกันในจาน
อ่ามีเยอะใช่ไหมครับพี่โจอยากกินนี่ไหมเป็ดเป็ดปักปักเป็ด
โอ้
นี่นี่
อ่าอันนี้เหมือนกันอันนี้โอ้ชิมชิมชิมเอาส้มตำไหมฮอลแลนด์ชอบส้มตำ
อ๋อวันนี้วันนี้ไม่เป็นไร
อ่า
อ๋อ
จะปูปลาร้า ท้าย เอาปูปลาร้า
ปูปลาครับ
ปูปลาร้า
เอาเผ็ดมากๆครับกะเพราหมูสับกับข้าวเร็วไข่ดาวไม่สุกสอง
ค่ะ
เร็วเร็วข้าวผัดกุ้งหนึ่งข้าวผัดหมึกหนึ่งครับ
หมึกหมึกหนึ่ง
กุ้งหมึกหนึ่ง ปักปักพัง
อยาก